เอ้พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบอนนี่มาเบิ่งบ่าวบัวไข่เพิ่นจี้ภาพยนตร์พี่น้อง
สวัสดีครับ
ภาพยนตร์อ่า สบายพี่น้องสุผู้สุคน
สวัสดีสบาย้ดีพี่น้องเอ้ย
เพิ่นจี จี้หรือว่าเผาบ่แม่นจี้ดอกพี่น้องคันคันจี้นี่มันสิมันสิบ่ดำปานนี้มันสิบ่ไหม้ปานนี้นี่เผา
ใหม่
เผาภาพยนตร์ใส่ แกง อุจจาระเหล็กพี่น้องเอ้ยหรือว่าผักขี้เหล็กนั่นเองเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
นี่มาเบิ่งนี่พี่น้อง มันสิต้มนี่เก็บมาเห็นไหมเต็มหม้อผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยอาหาร การกินบ้านเฮา <coughs> เนาะ อันนี้ก็สิเป็นรีสอร์ทหรือรีสอร์ทเพิ่น จี้ภาพยนตร์
จีหนังสิ
ใส่
ใส่แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก คักอีดีโลนะนี่นะแซ่บคักโลดนี่
แซ่บๆเลยพี่น้องเอ
อืม้
ย
คักขนาดใด
ยามหนาวๆเสร็จแล้วครับ
อืมหนาวๆจี้หนังดังไฟไล่มดเพิ่นเว้า คักโลนะอืม ถืออายไฟก็มีแฮงเนาะพี่น้อง ท่านผู้ชม
ทุบแล้วบาดนี้เฮาไปแช่น้ำได้บาดนี้
อืม เนี่ยเพิ่นว่าทุบแล้วเราไปแช่น้ำเพิ่นว่า
แช่น้ำมันอ่อนพี่น้อง
โอ้ย
ให้มันอ่อนมันนิ่ม
อืม
ชาวบ้านเฮาก็คือกินบ่ได้ละคันบ่แช่น้ำก็ได้
ถูกกองเฮ็ดอีเล่ จนพูนพี่น้องเอ้ย แกง
ยำมาได้ปุดปุดปุดเลย
ผักขี้เหล็ก
แซ่บๆกันรอดพี่น้องมื้อนี้
จี้เบิดแล้วบ่นี่ข้างหมอได้บ่นี่
ข้างเลยข้างเลย
อ้าวนี่ข้างหมอผักขี้เหล
ข้างหมอพี่น้องข้างห็มอ
กพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ผักอีหลีอันนี้ คักๆโลด
บรรยากาศริมคลองหลังบ้านพี่น้อง
น่ะ
คือเก่า
คือเก่า หนังเข้มมาแต่ไสหนังเข้มมาแต่ เอฟ ซี เอาให้บ่บ่ใคร
แต่อุบลพี่น้องแต่อุบลเด้อ้
โอ หนังเข้มย่างมาแต่อุบลเว้ยบ่แม่น เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้แต่อุบ
ซื้อฝากมาให้กิน
ลพี่น้องเอ้ย เห็นเบาบัวไข่กับเบาลิงลมเพิ่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
มื้อนี้บ่าวว่าใครก็มา
อีสานบ้านเฮา
จี้มาเผาหนังเข้มบาทนี่
เพิ่นก็เลยเอามาฝาก
ขั้นต่อไปก็บ่าวลิงลมสิมาแกงเด้อบาดพี่น้อง
อืม แกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ
เขาสิมาแกงให้กินด้วยนี่
พี่น้องเอ้ย หลังจากแกงขี้เหล็กแล้วเนาะบาดนี้เนาะ เขาสิมากินได้บ่ได้ กินแล้วบ่หนู จานมันใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย ไปสวยซะเพิ่นว่า อุ้ยตุ่มหอมเลยดิ แซ่บๆรู้ได้ อืม มามาพี่น้องกินน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ กินน้ำกัน อ่า ปลาบัวไข่มันบ่มากินน้ำ ไปขึ้นไปขึ้นน้ำกันมันบ่มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บอีพี่น้อง ฟอร์มจะดังงัว คักได้ กินอยู่รีสอร์ทคือเก่า คนยัง ต้มขี้เหล็ก โอ้ผักอีตู่พี่น้อง โควิดโควิดก็มาอีกเลยพี่น้องกันรอบสองอีกแล้วอืม นี่ได้ตอนนังเข้มนี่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 เห็นป่ะนี่ โอ้นังเข้ม เอฟ ซี มันมาฝากไปอุบลพี่น้องเอง อือหือ อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม ครับหรือพี่น้องเอ้ย ตัวเครื่อง ขายดี <coughs> มาแล้ว อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเขาเศร้าน้ำกันกับบ้านลิงลมเนาะ ไป เอฟ ซี จุดทุกคนเด้อ มักแกงขี้เหล็กเนาะชอบแกงขี้เหล็ก มักอะไรใจกระแส กินแซ่บน้ำกันใส่หนังงัวพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกคนติดตาม ไปในคลิปต่อไปปฏิเฮ็ดหยังกินหยังเที่ยวไส มุนไสพี่น้อง สิบนิ้วกูลูกลีบังยมยกขึ้นว่าดุงกระบายเด้สวัสดีพี่น้อง